ใครจะหยิบไปเนี่ย
อ้าวบางคนไม่เป็นไร
ถ้าสามีหยิบได้เป็นอย่างนี้ทำไงเนี่ย
หนูรักเขา
นั่นน่ะสิ
หนูรักเขาหนูรักเขาหนูก็เลี้ยงเขาให้ได้ลูกนะคะไม่เห็นต้องได้รวยเลยนะคะ
ไม่ชอบไม่ชอบให้ยุ่งแล้วแถมไม่รวยอีกนะ
อ่ะมีนะผู้หญิงหลายหลายคนบนโลกใบนี้เลยดีกว่า
ค่ะ
อยู่กับผู้ชายแบบนี้ได้
ใช่
บ่นทุกวันไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้แต่ไม่
ใช่
เหมือน
เลิก
เหมือนจุกจิกอะไรอย่างเงี้ย
เขารักไอ้ตาเดียว
อืม
อืม
คือหัวล้าน
รักให้ตาย
นะคะมีการรักหัวล้านอย่างหนักมากนะคะก็เลยยอมทนทุกข์อยู่กับทุกอย่าง
นึกว่าฟังตั้งนาน <laughs> ตัดอยู่
ถูกไหมความรักอะสังเกตไหมอะลองคลิปไหนนะลองคลิปที่มันแบบดราม่าแบบปัญญาอ่อนหน่อยๆนะคะจะมีคนเข้ามากดไลค์เยอะมากคอมเมนต์เยอะมากเป็นพันเลยเพราะมีคนอยู่สถานการณ์แบบนั้นเยอะมาก
อืม
รักเขาเลิกเขาไม่ได้แต่เขาไม่มีข้อดีแม้แต่ข้อเดียวงานก็ไม่ทำเลี้ยงเมียก็ไม่เลี้ยงดูแลลูกก็ไม่ดูแต่รักเขาอะ
อืม รักเขา อืม รักเขา
คือรักเขา
เออ
นะคะอันนี้ก็ต้องเข้าใจเรื่องของความรักความรักเป็นเรื่องละเอียดอ่อนจริงๆนะคะคุณไม่อยู่ตรงนั้นคุณไม่เข้าใจหรอกนะ
ใบนี้เลย ใช่
คุณจะไปพูดนะ
พูดไม่ได้หรอกค่ะ
มันไม่ได้นะคะเขายอมฆ่าตัวตายกันก็เรื่องแบบนี้ถูกไหมเขายอมฆ่าคนอื่นก็เรื่องแบบนี้เรื่องของความรักเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่าไปได้แตะต้องถ้าเขาไม่ถาม
อืม
ถ้าเขาไม่ขอความช่วยเหลือเขาเรียกว่าเสือก เสือกยังหนัก เรื่องงานยังไม่เท่าไหร่นะเรื่องงานยังเสือกได้นะแต่เรื่องของความรักอย่าเข้าไปเสือกเด็ดขาดนะคะ
ใช่ ละเอียดอ่อนมากความรักอ่ะ
ละเอียดอ่อนมากเป็นเรื่องของการพูดไม่ได้เลยนะคะครูว่าถ้าครูเป็นหมอดูนี่นักเรียนคนมาดูดวงครูจะเป็นยังไง
ถ้าเรื่อง
ได้สติล้วนเลย
ถ้าเรื่องถ้าเรื่องความรักใช่ไหมคะ ทุกคนออกไปอ่ะได้แต่ผัวดีๆรวยๆทั้งนั้นอะ
อ๋อเออ
ก่อนคุณแม่ยังให้ลูกมาเรียนเลยบอกไม่ได้อยากได้แบบครูให้ลูกมาเรียนให้
เออ
ลูกข้างรักครูก่อนอ่ะมาดูไพ่ใบที่สองนะคะ
อ๋อ
ไพ่สถานการณ์ใบที่สองนะคะเป็นไพ่ของพระจันทร์อีกแล้วราชินีพระจันทร์เรื่องของความรักอีกแล้วนะคะ เห็นไหมความรักอันนี้ก็ไม่ดีเปิดเผยไม่ได้เป็นเมียน้อยเมียเก็บนะคะอาจจะต้องทำแท้งแบบไม่ตั้งใจเป็นโรคซึมเศร้าฮอร์โมนผู้หญิงอย่างนี้นะคะอันนี้เป็นไพ่แปรปรวน ทำไมถึงบอกว่าแปรปรวนเห็นไหมคะเขามีทั้งสีขาวสีดำเห็นไหมคะเขากำลังแปรปรวนว่าเอ้ยเขาจะคิดแบบทำเรื่องดีไหมทำเรื่องไม่ดีไหมถ้าเป็นเมียน้อยก็ไม่ได้เป็นเมียน้อยที่ไร้กาจ
อืม
เพราะยังมีความดีเห็นไหม มีสีขาวก็คือไม่คิดทำร้ายเมียหลวงหรอกฉันเป็นเมียน้อยเมียเก็บก็จริงแต่ฉันอะไม่เข้าใจว่าพี่เขาอะดีแสนดีแต่พี่ผู้ชายน่ะก็คือขาดถูกไหม จะเป็นเมียน้อยที่ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวไม่คิดทำร้ายการบอกเขานะคะ
อื ม
หนูไม่เคยคิดทำร้ายใครเลยความรักครั้งเนี้ยนะคะ
อืม
ต้องบอกว่าไอ้นี่ไพ่เนี่ยเห็นไหมครู
เชื่อไหม ดูไพ่มาหลายปีไม่เคยรู้ว่ามีทะเลข้างหลัง เนี่ยมารู้เพราะตอนที่ครูเอกเขียน
อันนี้ต้องขอบคุณ
ความ
แล้ว
คุณโต้ง
หมายค่ะ
มาดูด้วยตรงไหนวะเนี่ยอ๋อ
นะคะเรื่องรายละเอียดพวกนี้
ในท้องทะเลอ๋อเนี่ยเราข้างหลัง
เออเนี่ยละเอียดมากเห็นไหม
เออ อันนี้ทะเลเหรอคะ
ใช่ทะเลสีฟ้าข้างหลังนี่ไงเขาปิดไว้ไงไม่ให้เห็นทะเลไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็เลยเหมือนกับว่าเขาอาจจะปกปิดอะไรไว้อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
ปกปิดเรื่องความลี้ลับก็ได้สิ่ง
อืม
ตรงไหน
ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
เนี่ยเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
ทะเล
เห็นไหม
ไม่ในเนี้ยรูปภาพ
เห็นไหม
อ๋อสีฟ้าฟ้านะคะสีฟ้าฟ้าเนี่ยค่ะ
ทะเล
เห็นไหมชุดที่เขาใส่ก็เป็น
เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
ชุดแม่ชี
เรานึกว่าเป็นเก้าอี้แต่อีก
เรา
ละเอียดมากเลย
เราอ่านอ่านตามเนี่ยค่ะเหมือนจินตนาการตาม
ครูเอ๋ครูเอ๋ไปเห็นยังไง
ใช่ครูโต้งเป็นคนอธิบายให้
ความหมาย
อื
ครูฟังครูก็เขียนลงมานะคะอันนี้
ม
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็บอกว่าจริงๆนะถ้าครูดูครูก็ดูเป็นไพ่ผู้หญิงเห็นไหมเป็นชุดของเขาก็คือชุดแม่ชีแต่เขาพยายามสร้างภาพให้คนอื่นเห็นว่าเขาเป็นคนใจดีเป็นแม่พระนะแต่สิ่งที่เขาทำน่ะมันมีทั้งเรื่องที่ไม่ดีอยู่ด้วยที่เขาต้อง
อื ม ดี อืม
ปกปิดความลับของเขาไว้นะคะด้วย
อืม
เรื่องหน้าที่การงานของเขาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในสังคมของเขาถูกไหมคะ
ครูโต้งเป็นอันนี้อยู่หลังปิดทองหลังพระปะเนี่ย
อืมใช่
จริงๆเรื่องลายมือครูโต้งก็เก่งกว่าครูนะคะแต่เขาอ่ะ
นั่งยิ้มอยู่คนเดียว
ไม่ใช่แต่ครูโต้งอ่ะยังไม่ค่อยไม่กล้าออกหน้ากล้อง เมื่อวานครูโต้งบอกครูว่าไงวะอยากทำแหละออนไลน์
อืม
โอ้แต่ทำเสริมสวยนะไม่ทำซึ่งไม่ทำ
ครูบอกเอาจริงเปล่าเอาจริงจะดันให้สุดเลยนะ
<laughs> อืม
อืม
ครูชอบคนจริงครูบอกเลยนะครูชอบคนจริงครูไม่ชอบใครมาเล่นๆเพราะคุณมาเล่นๆใจสอแล้วก็ไปก่อนถูกไหมถามครูโต้งดิตอนครูทำเรื่องคิ้วอ่ะครูไม่เคยใจสอเลยระหว่างทาง
อืม อืม เออ
อืม
ทั้งครูโดนปัญหามากมายไก่กองจนแบบใครบอกถ้าโดนปัญหาแบบครูอ่ะตายแล้ว
ต้องมีตัวตน
แต่ครูเนี่ยบอกว่าครูไม่สนใจบ้าง
เออเพื่อนหนูจะไปเรื่องคิวแล้วนั่นน่ะ
ทำไม
ไอ้น้องที่ว่าจะมาเรียนนี่น่ะ
หมายว่าเขาไม่ถึงหรอกเชื่อเหอะ
คิ้วยากกว่าหมอดูอีก
บุญเขาไม่ถึง
เออ
บุญเขาไม่ถึงครูเอ๋
ความเครียดของคิ้วนะมากกว่าหมอดู100 เท่า
อืม
อืม
ไอ้นี่บอกอยากเรียนกูไม่อยากได้เงินมึงหนูพร้อมจ่ายแล้วครู20,000มึงไม่ต้องมาจ่าย
เอาว่ามึงทำหรือเปล่าเราก็มองเออกูจะเอาเวลาไหนไปทำวะแล้วกูจะอยู่ยังไงวะ
เออ
แล้วงานคิ้วงานละเอียดมันอยู่บนใบหน้า
ใช่
อืม
คิ้วไม่สวยนี่ชัดเลยนะจ๊ะ
ผิดไม่ได้นะ ใช่
ใช่
โป๊ะเลยนะจ๊ะ
อืม
ถูกไหมเรื่องใหญ่เลยนะจ๊ะ
อยากดังไหม
อยากดังไหม
สักข้างใหญ่ๆให้เขา
<laughs>
อ่ะมาดูนะคะไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ที่บอกว่าเป็นความรักก็
เออ
ยังแบบซ่อนๆธุรกิจที่ทำก็เป็นธุรกิจสีเทา ข้างหน้าก็คือฉากนักบุญข้างหลังก็คือฟอกเงินใช่ไหมอาจจะทำอะไรที่มันเทาๆนะคะก็บอกเขาแค่ว่าทำอะไรเทาๆดีเหมาะ
อืม
ถูกไหม
อืมทำงานเทาๆดี
ก็เขาทำงานเทาๆอยู่แล้วถูกไหม
เออเขาเป็นเทาๆอยู่แล้ว
เนี่ยหมายก็
อ่า
เมียน้อยก็เป็นเหมือนว่าเป็นเมียแต่ไม่ใช่เมียจริง
ของเราก็เคยหยิบใบนี้ได้นะมันน่าจะเป็นงานเทาๆ
เออ
เอาก็ขายหวยถูกไหม
ด้วยนะ
อ่า
งานเทาๆจริงๆงานนี้ก็คือพวก
เอางานเทา
ทำงานเทา
หมอดูก็ได้นะงานเทาๆหมอดูก็ทำนะ
ใช่
สิ่งลึกลับจิตวิญญาณเห็นไหมไสยศาสตร์เวทมนต์โหราศาสตร์ถูกไหม
หมอ
ก็คือพวกหมอดู
หมอดูก็เป็นงานเทาๆเหรอคะ
เอาเราไม่เห็นแล้วพวกหมอดูบางคนอ่ะไสยศาสตร์มนต์ดำ
ไสยศาสตร์ไง
อ๋ออ๋อถ้าพวกนั้นใช่ไหมถ้าแบบ
ใช่ต้องสายแต่ว่าต้องมีสาย
เธอรู้ไหมตั้งแต่หน้าทองเธอนี่ก็ไสยศาสตร์แล้ว
เอาเหรอ
อืม
การสักลายมือเนี่ยเพราะว่าพุทธเจ้าทำให้สอน
<laughs> คิดว่าตัวเองสายขาวตลอดเลย
นี่ตัวเองใบนี้แหละ นี่ตัวเองอ่ะใบนี้
<laughs> เออ ต้องมีใบนี้แน่ๆเลย
ใช่สาวสร้างฝัน
นึกว่าตัวเองเป็นสายขาว
<laughs> คิดว่าสายขาวบริสุทธิ์
สายขาวไม่มีนะคะการที่มาดัดแปลงอย่างนี้ไม่มีนะคะพวกเราดัดแปลงเห็นไหม
เป็นนักพจน์หญิงนักพจน์หญิง
เราคือเราก็ไสยศาสตร์แต่ไม่ใช่ไสยศาสตร์แบบ
เออ
ในทางที่ไม่ดีเพราะเราสอนคนให้เป็นคนดีถูกไหม
ค่ะ
เราไม่ได้บอกสามีว่าเฮ้ยทำเอาเลือดเอาของไม่ดีมาทำให้ผัวรักผัวหลงแต่เราสอนความรักความหลงจากอะไรจากจิตข้างใน
อืม อ่า
อืม
ถูกไหมจิตวิญญาณข้างในครูสอนนะเมตตาครูสอนอย่างนั้นเหรอครูสอนยังไงเธออยากมีคนรักใช่ไหม
ค่ะ อืม อืม
ต้องเปลี่ยนที่ mindset เปลี่ยนที่หัวใจถูกไหมเปลี่ยนที่การกระทำ
ใช่เป็นความคิดตัวเองก่อน
ไงเราเป็นสายค่อนข้างจะดีนะเรียกว่าดีดีกว่า ไสยศาสตร์แบบดี
<laughs> ใช่ใช่
ไสยศาสตร์แบบวิทยาศาสตร์นะคะไสยศาสตร์แบบวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์แบบมนต์ดำอย่างนั้นนะคะใช้หลักวิทยาศาสตร์ทุกอย่างเรามีเหตุและมีผลเลยถูกไหม
อืม
ไอ้พวกนั้นมันเล่นของจนครูแบบไม่อยากให้เป็นเพราะว่าอะไรของพวกนี้พอมันแรงมันเข้าตัวเนี่ยโอ้โหมันแก้ยากมาก
อืม
ครูไม่รับงานแก้ใดทั้งสิ้นนะเพราะครูไม่ได้มีจิตใจเมตตาสูงปานนั้น
อืม
จริงนะครูไม่รับงานแก้เลยนะคะครูรักตัวเองครูรู้ป่ะเอาความทุกข์คนอื่นมาให้เราอ่ะมันเป็นยังไง
อืม อืม
ขจัดก็ยากถูกไหม เราแม่งไม่ตัดแม่งเลยอะไรที่เป็นความทุกข์ตัดทิ้งอะไรเป็นความทุกข์ตัดทิ้งง่ายกว่า
อืมอืม
ก็เหมือนการเก็บบ้านนั่นแหละถูกไหมเก็บแล้วเก็บยังเสียดายมันรกไหม
นก
ทิ้งแม่งหมดเลย
อืมทิ้งไปเลยใช่ จะไปขายก็ขายยากก็บริจาคไปหมดเลย
ไงเขาบอกอาชีพนะอาชีพทรงเจ้าเข้าผีอาชีพลึกลับเห็นไหม
อืม
ไงไอ้พวกที่เปิดมันหมอดูมีตำหนักมีร่างทรงถูกไหม
เออ
ใส่พิธีกรรมได้อันนี้
อ๋อ อาชีพทรงเจ้าเอออาชีพลึกลับ
หมอดู ลึกลับนะคะทรงเจ้าเข้าผี
อืม